โอ้ป้าขอคันนี้ได้เป้าอ่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยอย่าไปใกล้เขา
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
ว่าป้าเขา
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เขาเห็นไม้เขากลัว
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอคันนี้ได้ไหม
ยิ้มยิ้ม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่เขาตะเกียบครับเพื่อนๆนี่ครับไหว้พระครับ
ดูดูเด็กน้อยป๊าป๊าประตูนำโชค ลิงลิง ลิงหลับดูเขานอนหลับเอามือวางไว้ เฮ้ยทุกคนนอนหลับน่ารักอ่ะ หลับเหมือนหมาเลย
เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย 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 เอาแล้วครับ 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 เมื่อกี้อ้าปากเลยมันแบบมันนึกว่าเราไปทำร้ายเขาไง
เขาเห็นไม้ไง
เออ เขาเห็นแบบยืดยืดยาวๆไง เป็นขากล้องครับ ไม่ได้ ผมไม่ได้ทำอะไรครับ
เป็นสิบปีแล้วนะเนี่ยที่เราไม่ได้มา โอ้ไปยืนตรงนั้นหาแล้วว่า
โน้นตรงโน้นจะมีศาลา นี่ครับน้องกิตมาเยือนบ้านลิงครับ
แต่ว่าลมอ่ะเย็นนะแต่แค่แดดร้อนอะน้องฟ้าเนาะ
แดดแรงครับแต่แต่ไม่ได้ร้อน
เออแต่ลมอ่ะเย็น
นี่
ว้าวอุ้ยตรงนี้เราเคยมาหรือเปล่าเนี่ย
มีเคยเคยเคยเฮ้ยขี่รถลงมาได้ด้วยนะ
อ้าว แล้วทำไมไม่
<laughs> เหมือนเดิน เขาทำใหม่ ขี่รถลงมาได้แต่ก็อันตรายตรงนี้
เออเดินมาแล้วแหละได้ได้ออกกำลังกายจะได้ไปแวะกินข้าวเยอะ
ใช่เรามาย่อยไง
เรากินกับข้าวโรงแรมมาเยอะแหละ
ตอนขาลงอ่ะไม่เหนื่อยครับ
ขาขึ้นนี่สิขอขอขึ้นกับรถคันอื่นได้ไหม แล้วน้องกิจจะกิ้งเหรอ อุ้ยก้อนหินยักษ์เลยอ่ะป๊า
ใช่ ก้อนหินแบบภูเขาอ่ะ
ใส่แว่นไปด้วยลูก
นี่ครับแบบวัดจีนครับเพื่อน
เอาเอาเอาหมวกมา เจ็บไหม มีหนานเฮ้ยตกใจหมดเลย ฟ้ากระบองเพชรปะน่ะ
อืมต้นกระบองเพชรครับ
ใช่ขึ้นที่ทะเลอ่ะ โอ้ยปลาฉลามว่ายเอ๊ะ
คือโอ้โหลูกหูลูกตาเลยมิ
เส้นขอบฟ้าเลยอ่ะฟ้า สวยไหมคะพี่กีด คือแดดร้อนแต่ลมเย็นนะลมเย็นแบบ ชิลอ่ะ พี่กีชอบไหมคะ?